โอ้โห กราบขอบพระคุณลูกค้าอย่างสูงเลยค่ะ เคสนี้ลูกค้ากำเงินมาซื้อสดเลยนะคะ ไม่ง้อไฟแนนซ์เลยนะคะ บอกเคสนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าของเจนะคะ เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าเก่าเนี่ยแวะเวียนเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาจับมาจองซื้อรถนะคะแล้วทีนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยคือเป็นมิตซูบิชิไททันนะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยตอนเปิดตัวนะ ราคาป้ายแดงเกือบ เก้าแสน กว่านะคะ แต่ว่าวันนี้เจจบไปให้ลูกค้าเพียงราคาแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เคสนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยอยากมีรถอยู่แล้วค่ะหนึ่งคัน แต่ว่าอยากได้ความคล่องตัวเวลาไปทำงานที่ไหนต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาซื้อรถเพิ่มเป็นอีกหนึ่งคันค่ะ แล้วก็เคสนี้นี่ต้องขอโทษลูกค้ามากๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนออกรถเนี่ยมีอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ก็คือว่ามีจุดบางจุดนะคะ ที่ทางทีมงานเจ๊อะค่ะ อาจจะต้องแก้ไขณตอนนั้นเลยนะคะ เลยทำให้เนี่ยลูกค้าเนี่ยได้ส่งมอบรถช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวทีมงานเนี่ยในจุดเนี้ยทีมงานก็จะไปปรับปรุงนะคะ ที่แรกก็มีความกังวลนะคะ เออว่าลูกค้ามาแล้วแล้วลูกค้าเนี่ยรอกว่ารถจะปล่อยเนาะ แต่ปรากฏว่าลูกค้าบอกว่าลูกค้า happy ค่ะ ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ